สวัสดีค่ะ นี่จะพามาดูหอยเชอรี่สีทองนะคะ เขาชอบกินใบอันนี้มากเลย เนี่ยต้นผงชูรสหรือ ต้นไชยานะคะ หรือคะน้าเม็กซิกันไหมนี่เนาะ นี่ค่ะ ของชอบของโปรดเขาเลยนะคะ อันนี้ก็ใบมะละกอเนาะ เขาก็จะชอบกินนะคะ ตอนแรกของเราเนาะก็จะใช้หัวอาหารนะคะ หัวอาหารกุ้งเนาะ เพราะมันไม่ละลายน้ำ หรือละลายช้านะคะ ไม่ทำให้น้ำเน่าเสียเนาะ แต่ทีเนี้ย พอเรามาลองเปลี่ยนเป็นใบไอ้เนี่ยค่ะ ผักไชยาเนี่ย นี่ค่ะ ใบผงชูรสซึ่งเราปลูกอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ใบมะละกอ ปรากฏว่าเขาโตเร็วมากค่ะ เขาโตเร็วมากเลย นี่นะคะ เราก็เลยแบบเลิกให้หัวอาหารกุ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ มาใช้ตัวนี้แทน นี่ค่ะเขากิน เขาจะชอบมากเลย แต่ก่อนโตช้านะคะ ตอนนี้คือโตเร็วมากเลย นี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหม เขากินแบบโอ้โหละเอียดยิบนะคะ คือเราหักเป็นก้านมาเลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ยขอโทษเด้อ เนี่ยเราหักเนี่ยเป็นก้านมาอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยเขากิน อร่อยอร่อยมากเลย ดู ดูนะคะ ดูใกล้ๆ เขากินแบบอร่อยอร่อยมาก ตอนแรกเราก็ไม่รู้เนาะ เราก็แบบลองผิดลองถูกไง แล้วก็พยายามปรับบ่อให้เป็นแบบธรรมชาตินี่แหละ ใส่พืชน้ำ ใส่จอก ใส่แหน ใส่อะไรนะคะ ก็ให้หัวอาหารกุ้งก็ถือว่าดีอยู่นะคะ แต่พอเรามาลองเปลี่ยนเป็นเนี่ย ผักไชยากับใบมะละกอนี่นะคะ ก็คือโตเร็วแบบผิดหูผิดตามากเลยนะคะ โตเร็วมาก แต่ว่ามันก็มี ข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะคะ ข้อดีของ <coughs> ให้ใบพวกใบผงชูรสพวกนี้นะคะ ก็คือแบบ มันทำให้เขาโตเร็วนะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นอาหารที่เขาชอบนะคะ เป็นธรรมชาติด้วยเนาะ แต่ถ้าเป็นไอเนี่ยค่ะ หัวอาหารก็อาจจะ เราก็ไม่รู้เนาะ <coughs> หัวอาหารแบบก็อาจจะเปลืองหน่อยนะคะ ถ้าอันนี้คือเราปลูกอยู่บ้านแล้ว อยู่ริมรั้วอยู่แล้วค่ะ เราไม่ต้องเสียเงินเนาะ แล้วก็เขาก็กินดีตัวเร็ว แต่ก็เสียก็คือ ใบพืชพวกนี้มันก็จะทำให้น้ำเน่าเร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกต น้ำดีๆว่า มีกลิ่นไหมนะคะ น้ำดำน้ำเป็นคราบอะไรหรือยังนะคะ ก็ต้องสังเกตดีๆเนาะ เรา จะให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเด็ดเป็นก้านมาให้เลย นะคะ ทั้งใบมะละกอแล้วก็ต้นผงชูรสนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าใครกำลังเลี้ยงหอยเชอรี่ แต่ว่าเขาต้องโตแล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นหอยตัวเล็กๆนะคะ ก็แนะนำว่า ตัวเล็กๆแบบหัวใหม่ๆอ่ะ ฟักใหม่ๆ หัวเท่าเข็มหมุดอะไรพวกเนี้ย ก็ควรจะเป็นพวก จอกแหน แหนแดง อะไรพวกแหนเป็ดอะไรพวกนี้นะคะ ให้เขาโต ประมาณสักเดือนหนึ่งอะค่ะ ค่อยให้เขากินพวกใบไม้อะไรพวกนี้เสริมนะคะ อันนี้ก็มาอัปเดตนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เผื่อใครกำลังเลี้ยงอยู่นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะให้อะไร เขากินดีนะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ ฟังนะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ